แคร์คอร์เนอร์ ร่วมห่วงใยโดย โรงพยาบาลสมิติเวช
คุณผู้ชมคะ ในช่วง Care Corner วันนี้นะคะ เราคุยกับนายแพทย์จิตจำลอง หะริณสุต อายุรแพทย์ระบบหัวใจและหลอดเลือด สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องของหลอดเลือดหัวใจตีบ
อือฮึ ครับ
หัวใจเขาจะเดินได้ก็ต้องมีเลือดไปเลี้ยงใช่ไหมคะ
มันก็เหมือนกับเครื่องรถนะครับนะครับ จะไปได้ก็ต้องมีน้ำมันนะฮะอันนี้ท่อนี้ก็เป็นเหมือนกันอย่างนั้นเหมือนกันนะครับ
ค่ะ อืม
ก็คือให้พลังงานกับกล้ามเนื้อหัวใจนะครับ ที่จะทำให้กล้ามเนื้อหัวใจเนี่ยบีบตัวได้
อืม เวลาเขาตีบนี่เขาจะบีบตัวดีไหมคะคุณหมอ
โดยทั่วไปเนี่ยนะครับคืออย่างนี้นะครับ
ค่ะ
ถ้าตีบเรียกว่าปานกลางนะฮะหรือว่าค่อนข้างมากแต่ไม่มากนักนะครับ คือยังไม่ตันนะฮะในลักษณะการปกติเนี่ยนะฮะในขณะพักเนี่ยการบีบก็ยังคงเหมือนกับปกติอยู่
อ๋อ
นะฮะแต่ว่าถ้าหากขณะที่ไปออกกำลังกายนะครับ แน่นอนว่าเราออกกำลังกายนะฮะหัวใจเนี่ยกล้ามเนื้อหัวใจมันก็ต้องบีบแรงขึ้นนะฮะแล้วก็เร็วขึ้นก็ต้องการเลือดที่จะไปเลี้ยงมากขึ้น
อืม ค่ะ
นะครับพอเส้นเลือดมันตีบปั๊บเนี่ยไปเลี้ยงไม่พอเนี่ยนะฮะก็จะเกิดมีการบีบตัวที่ผิดปกติได้
ทีนี้อาการเขาจะเหมือนกับที่เราเคยคุยกันมาส่วนอื่นๆไหมคะ
นะครับ นึกถึงว่าขณะปกติเนี่ยนะครับก็คงไม่มีอาการอะไรนะฮะแต่พอไปออกกำลังกายปั๊บเนี่ยก็จะเกิดมีอาการแน่นหน้าอกนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งตรงกลางนะครับซึ่งร้าวขึ้นไปที่คอหรือว่าไปที่แขนทั้งสองข้างนะฮะแล้วถ้าหากหยุดนะฮะก็อาการพวกนี้เนี่ยก็จะหายไปภายใน สองถึงสาม นาที
อ๋อค่ะ
นะครับ
แล้วถ้าโดยตัวหลอดเลือดหัวใจตีบนี่ความรุนแรงของเขามากไหมคะ
อย่างนี้นะครับถ้าตีบไม่ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะจะไม่มีอาการ
อืม
ตีบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ตายใช่ไหมครับเส้นเลือดไปเลี้ยงหัวใจมันอุดตันนะฮะก็ก็
<laughs> เพราะงั้นความรุนแรงก็ขึ้นอยู่กับการตีบ
ขึ้นขึ้นอยู่กับการตีบนะฮะแล้วก็ขึ้นอยู่กับมีนอกจากตีบแล้วเป็นเรื่องของการอุดตันกระทันหันด้วย
อืม ค่ะ
นะครับ
ทีนี้มันจะมีอะไรที่เป็นปัจจัยกระตุ้นหรือสาเหตุอะคะ
ครับ ปัจจัยเสี่ยงเนี่ยนะครับเราแบ่งออกเป็นสองกลุ่มแล้วกันนะฮะกลุ่มหนึ่งเนี่ยซึ่งเปลี่ยนแปลงไม่ได้นะฮะอย่างเช่นอายุที่มากขึ้นนะครับอย่างเช่นเพศชายนะฮะซึ่งเป็นการขาดฮอร์โมนเพศหญิงอะนะฮะหรือฮอร์โมนเพศชายก็ไม่ทราบล่ะทำให้มันตีบเร็วกว่าผู้หญิง
ค่ะ อ๋อเหรอคะ
นะฮะหรือว่ากรรมพันธุ์นะครับอย่างเช่นถ้าเกิดมีคุณพ่อคุณแม่เนี่ยนะฮะหรือว่าญาติที่ใกล้ชิดเนี่ยนะครับเป็นโรคหัวใจนะฮะโอกาสตีบของเราก็มากขึ้นนะฮะการอีกอย่างนึงเป็นปัจจัยเสี่ยงที่เปลี่ยนแปลงได้นะฮะเช่นเรื่องการสูบบุหรี่
อืม อ๋อ ค่ะ
นะครับเรื่องไขมันในเลือดสูง
ค่ะ
เรื่องโรคเบาหวานหรือว่าโรคความดันโลหิตสูงเป็นต้น
ค่ะ
นะฮะ
ถ้าอย่างนั้นมาดูการรักษา
อันแรกก็คงต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับนะเป็นเรื่องธรรมดานะฮะ
ค่ะ ทุกทุกครั้งเลยนะคะ
พูดง่าย
<laughs>
ทำยากนะครับเริ่มตั้งแต่ลดพยายามที่จะลดความเสี่ยงนะฮะคุมอาหารเอ่ยออกกำลังกายเอ่ยพักผ่อนให้เพียงพอหลีกเลี่ยงความเครียด
ค่ะ อืม
นะครับ
นั่นคือเราต้องดูแลตัวเรา
แน่นอนนะฮะคือปฏิบัติตนให้มันเอ่ออย่างที่ควรจะเป็นนะวิธีอื่นในการรักษาเนี่ยนะครับก็มีเรื่องของการรับประทานยานะฮะหรือเป็นการขยายหลอดเลือดนะฮะโดยใช้
อืม
บอลลูนหรือว่าใช้ตะแกรงเหล็กถ่างไว้เนี่ยนะครับ
อ๋อค่ะ
และในที่สุดก็เป็นบายพาสนะฮะเป็นการผ่าตัดต่อเส้นเลือดใหม่
อืม อยากจะให้คุณหมอฝากกับคุณผู้ชมที่ไม่ใช่เป็นเรื่องของการดูแลตัวเอง
อือฮึ
นะคะแล้วอยากจะให้คุณผู้ชมดูแลยังไงคะ
การดูแลตัวเองก็คงเป็นเรื่องสำคัญที่สุดนะครับนะฮะแต่ถ้าบอกว่าสังเกตการเนี่ยนะฮะก็คือมีอาการที่อะไรก็ตามที่รู้สึกว่ามันผิดปกติอะที่สำคัญน่าจะเป็นเรื่องเหนื่อยง่ายมากกว่านะฮะเหนื่อยง่ายนะครับแล้วก็มีอาการเจ็บมีอาการแน่นหน้าอกนะฮะแล้วก็รู้ความเสี่ยงของตัวเองนะฮะเพราะว่าบางคนเนี่ยต่อให้เส้นเลือดตีบแล้วตัวเองไม่เคยทราบเลย
<laughs> ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม
นะฮะก็ต้องมาพบแพทย์นะฮะและการสกรีนที่ดีที่สุดอย่างหนึ่งนะฮะก็คือการเดินสายพานนะครับนะทำ exercise test
อ๋อค่ะ อันนั้นดีที่สุด
อันนั้นก็ไม่ใช่ไม่ใช่ดีที่สุดนะครับแต่เป็นดีมากนะฮะ
ดีมากค่ะ
ดีมากเพราะว่าความเสี่ยงต่ำ
อ๋อ
และเราก็สามารถที่จะสกรีนคนไข้จำนวนมากได้
ถ้าอย่างนั้นมาดูวิธีการป้องกันจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญค่ะ
การป้องกันที่สำคัญเนี่ยนะครับก็คือการลดปัจจัยเสี่ยงต่างๆนะฮะการ ควบคุมอาหารหลีกเลี่ยงอาหารไขมันสูงนะฮะหลีกเลี่ยงอาหารเค็มถ้าเกิดสมมุติว่าคุณมีโรคความดันโลหิตสูงนะครับ พยายามคุมอาหารโดยที่ตามคำแนะนำของอาหารเบาหวานนะครับถ้าคุณมีโรคเบาหวานนะฮะควบคุมน้ำหนักให้พอดีนะฮะออกกำลังกายเป็นประจำโดยเฉพาะอย่างยิ่งการออกกำลังกายแบบแอโรบิกนะครับซึ่งใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่ๆเดินออกกำลังกายเป็นเวลานานๆอย่างเช่นเดินเดินเร็วๆว่ายน้ำนะฮะขี่จักรยานอยู่กับที่นะครับและถ้ามีโรคอะไรก็ตามต้องรักษานะฮะรับประทานยาให้สม่ำเสมอ
ค่ะ
นะครับ
คุณผู้ชมคะ วันนี้หันมาบอกตัวเองนะคะว่าบางครั้งความสุขชั่วครู่ทำให้เราทุกข์ไปนานเหลือเกินเพราะฉะนั้นคุณหมอให้ข้อคิดดีมากเลยว่าเราอาจจะสุขน้อยลงหน่อยในการรับประทานแต่นั่นคือทำให้ชีวิตของเรายืนยาวนะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะสำหรับนายแพทย์จิตจำลองหรินสุดอายุรแพทย์ระบบหัวใจและหลอดเลือดนะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ
ด้วยรักและห่วงใย